นี่ค่ะเราจะมาทำส้มตำมะละกอทอดนะคะ เราก็เอามะละกอมาชุบแป้งทอดนะคะ ให้เหลืองกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นส้มตำกันจ้า ก็ผสมแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็ ใส่น้ำเย็นลงไปผสมให้ได้ประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็เอามาทอดนะคะ ให้กรอบนะคะ พอเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็เอาขึ้น เวลาทอดเราใช้ให้ ลายๆออกนะคะ นี่นะคะมะละกอทอดของเราก็จะเหลืองน่ากินแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ปรุงน้ำส้มตำกันจ้า นะคะ เราก็จะตำพริกกระเทียมนะคะ ลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ จะเอามาทำน้ำส้มตำราดส้มตำกรอบนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ หั่นมะนาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตาลงไปค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ใจ ผงนัวค่ะ ถ้าเป็นส้มตำนี่ต้องใส่นะคะผงนัวนี่ก็โคเลโคเลนะคะ อืมส้มตำทอดของเรานะคะ ราดลงไปเลยค่ะ น่ากินน่ากินอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืม ส้มตำกรอบนะคะ อือหือ อร่อยสุดๆเลยค่ะ